นี่ฮะ ผลงาน ทรี บี เอส ครับผม ผมสารภาพนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่สามารถมองพื้นที่เปล่าให้มันมีอะไรได้ ผมไม่มีตาที่สามดุจดั่งดีไซเนอร์ เอาอะไรมาติดมันเพื่อเพิ่มระยะเงี้ยทำห้องปุ๊บผมเดินเข้ามาตาค้างเลย
ดีใจที่ทาง ทรี บี เอส ได้แบบว่าเนรมิตให้บ้านเป็นไปตามที่คิด เวลาที่เราพูดออกมาเนี่ย คนที่สามารถที่จะเอาความคิดของเราหรือว่าความฝันบ้านในฝันของเราออกมาเป็นเป็นรูปเป็นร่างได้ เป็นภาพได้เนี่ยบางทีก็ก็ต้องให้คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากเหมือนกัน
การทำบ้านยังไงมันไม่มีปัญหาเลยเป็นไปไม่ได้
ใช่
ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีบริษัทแล้วก็ทีมงานที่พร้อมจะช่วยเราแก้ปัญหาเนี่ยโดยที่ไม่หนีหายไปไหนแล้ว
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ตั้งแต่ร่วมหัวจมท้ายอยู่กับเราจนถึงวันที่มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเรารู้สึก appreciate นะ
สำคัญที่สุดอะค่ะ ก็คือคนทำบ้านให้เราสำคัญที่สุด ก่อนที่จะแบบเราจะมาตกแต่งได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณ สาม บี เอส
เป็น selling point ของทาง ทรี บี เอส จริง ๆ นะ สามารถเอาความรู้สึกของ owner หรือพนักงานในบริษัทเนี่ยเล่าออกมาเป็น
ทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้ได้
ต้องรู้นิดนึงก่อนว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหน หรือถ้าเกิดบางคนบอกเฮ้ยไม่ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการแบบไหน ให้ interior ทำ option มาให้เราสัก สอง หรือ สาม option มันก็จะทำให้ interior แล้วก็เจ้าของบ้านได้ของที่ถูกใจเหมือนกัน พี่รู้สึกว่าบ้านเนี้ยค่ะในทุกๆ element ทุกๆ มุม ทุกๆ ห้องอ่ะมันคือพี่แล้วก็ภูมิใจที่เราได้ทำให้แม่ด้วยแล้วก็อีกอันหนึงแล้วก็มีความสุขเพราะว่าเหมือนทุกๆ มุมอ่ะมันทำให้เราแบบ recall ไปถึงแบบช่วงเวลาที่เรามีความสุข ที่สำคัญคือรูปภาพที่อยู่ใน interior ได้ตรงตามปกเป๊ะ
Living the dream ค่ะ
ทรี บี เอส Living the Dream อยู่เคียงข้างให้ทุกความฝันเป็นจริง